ศูนย์หนึ่งสองโอเคนะ
ใช่ไหม
เดี๋ยว ศูนย์เสียล้วนล้วนไม่ใช่ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์เสียล้วนล้วน
ekaun channel มาแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับพวกเราเอก
อัน
Channel
เฮ้ยวันนี้เรามีนางฟ้าประจำช่องไว้
ยินดีต้อนรับน้องเฟิร์นนะครับผม
ยินดีด้วยครับ สวัสดีคร
นี่ครับน้องเฟิร์นวัรางคนางนะครับเยาวชนทีมชาติ
บ รุ่นอายุ
สี่สิบปี
ไม่ใช่ไม่ใช่รุ่นอายุเท่าไหร่ครับ
สิบเก้าปีค่ะ
สิบเก้าครับสี่สิบนั่นเราสองคนครับพี่เอกใจเย็นใจเย็น
สี่สิบ อ๋อสี่สิบนั่นเรารอบเอวผมด้วยนะ
ประมาณนั้นเกินเกิน
เกินเฮ้ย
คือจะบอกว่าวันนี้พาพี่เฟิร์นมาให้น้องๆดูเนี่ยมันมีเหตุผลครับ
อะไรครับเนี่ย
คือคำถามยอดฮิตครับ
ถามว่า
ศูนย์หนึ่งสองทำไง
ศูนย์หนึ่งสองมันเล่นยังไงกันแน่
เล่นยังไง
แปลว่าสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปด
สองสี่แปดไม่ใช่แล้ว
เอาไม่ใช่เหรอ
เอางี้มันจะมีคำถามยอดฮิตคือศูนย์หนึ่งสองกับหนึ่งสองสาม
กับสี่ห้าหกเป็นยังไง
ถามพี่เฟิร์นดีกว่าว่าศูนย์หนึ่งสองกับหนึ่งสองสาม
ครับ
แตกต่างกันไหม
ต่างกันยังไง
ต่างกันค่ะ
อ่า
หนึ่งสองสามคือ traveling ค่ะ
อ่าคือ traveling หรือ walking
หนึ่งสองสามคือ traveling
ครับ
ส่วนศูนย์หนึ่งสอง
มันเป็นจังหวะในการลัดก้าวค่ะ
อ่าฟังดีๆนะมันคือการลักก้าว
อ่า ผมสรุปให้ฟังดีกว่า
ได้
ศูนย์หนึ่งสองอ่ะ
ครับ
ศูนย์คือไม่มี
อ่า
เพราะฉะนั้นศูนย์ก็คือเก้าที่เราไม่นับ
ใช่
ใช่ไหมครับ
หรือที่เรียกว่าขโมยได้ลักก้าวได้อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราก็ยังก้าวได้แค่หนึ่งกับสองเท่านั้น
ต้อง
นะครับแต่ถ้าหนึ่งสองสาม
เอาไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ปีดปีดเนี่ย
โอเค
นะครับเพราะฉะนั้นอ่ะเรามาทำความเข้าใจเรื่องของศูนย์หนึ่งสอง
ครับ
นะครับศูนย์เก้าที่ไม่นับ ปัญหามันคือ แล้วยังไงอ่ะมันถึงจะเป็นศูนย์
เออยังไงมันคือเรียกว่าไม่นับ
เออทำยังไงถึงจะเรียกว่าไม่นับ
เออลองถามพี่เฟิร์นดูว่าใน
ลองอธิบายหน่อย
ในมุมพี่เฟิร์นคิดว่า เวลานี้มันตัดต่อได้นี่ตัดต่อได้ ในมุมพี่เฟิร์นคิดว่าทำไมมันต้องต้องใช้ศูนย์หนึ่งสอง
เพราะว่าบางทีเราลัดก้าวก่อนคู่ต่อสู้
อ่า
ก็คือในจังหวะที่คู่ต่อสู้ต้องการแล้วเราก็ลัดก้าวไปหนึ่ง
อืม
คืออย่างนี้ ผมเข้าใจแล้ว
อารมณ์เหมือนชิงความได้เปรียบ
ใช่ค่ะ
คือเราจะได้เปรียบเมื่อเราก้าวศูนย์ไปก่อน
อ่า ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
คราวนี้จะศูนย์เนี่ยแปลว่าเรายังไม่ลงบอล
ใช่ค่ะ
แต่เรา
ถ้าลงถ้าลงบอลมันยังไม่นับ
อ่าโอเค
แต่จังหวะที่ลูกมันเข้ามือแล้วเราก้าวปึ๊บ
ครับ ไอเนี่ยคือก้าวที่ศูนย์ใช่ไหม
เออ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
หรือเวลาเราวิ่งเข้าไปจะรับบอลเราก้าวเข้าไปรับปึ๊บ
เนี่ยคือศูนย์
อ่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นศูนย์ก็คือจังหวะที่เราหยุดบอลหรือรับบอล ในจังหวะที่ก้าวแรกพอดี
ครับ
แต่ไม่ใช่อย่างนี้เลี้ยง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 บอลเข้ามือเสร็จปุ๊บแล้วก็ก้าวแล้วบอกศูนย์
แล้วก็หนึ่งสองสาม อย่างนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่หรือเราวิ่งมารับบอลแล้วก้าวรับไปแล้วสองมือปั๊บแล้วก้าวอย่างนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่
ต้องมันจังหวะต้องพอดีกัน
ครับ
ไม่เห็นภาพเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง
นั่นน่ะสิขอดู
เดี๋ยวเราพาไปดูตัวอย่างหน่อย
ของจริงดีกว่า
นะครับ
สะใจสะใจสะใจ สะใจสะใจสะใจ
ศูนย์
หนึ่ง
สองเมื่อกี้ชัดเจนแล้วนะพี่เอกน้องๆน่าจะได้ประโยชน์ละ
น้องอะชัดเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกมันสูญเสีย สูญเสียมาก
ไม่ไหวเลยครับอ้าวไปดูเป็นตัวอย่างไปแล้วนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง
ครับ
นะครับน่าจะชัดเจน เพราะว่าพี่เอกกับเฮียทำไม่ได้ว่ะ
มาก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  ใช่ใช่
มันไม่ไม่ได้อยู่ในยุคนี้ทำไม่ได้
มันเหมือนเราเราทำแล้วมันไม่ไหลลื่นเท่าไหร่
เออนะครับคราวนี้มีเรื่องเมื่อกี้เฟิร์นบอกมา
อ่า ครับ
เวลาไปใช้แข่งจริงๆอ่ะ
เออ
ไหนบอกหน่อย
ได้ใช้ไหม
ก็ถามว่าฝึกได้ไหมฝึกได้ค่ะ แต่ว่าพอไปแข่งจริงเฟิร์นเลี่ยงมากกว่าค่ะ เพราะว่ากรรมการแต่ละคนเขาเป่าไม่เหมือนกันอะ
อ่า
อืม
ให้น้องๆเห็นภาพว่าไม่ได้แปลว่าจะต้องฝึกทุกคน
ใช่
คือจริงๆมันมันใช้ได้ในกติกาแต่การบังคับใช้มันขึ้นอยู่กับกรรมการด้วย
นะ ครับ ดูพินิจกรรมการใน
ใช่ค่ะ
เพราะ
แต่ละเกมด้วยอีกอ่ะ
อืม เพราะฉะนั้นถ้าศูนย์ หนึ่ง สองเราทำไม่เนียน
ก็โดนเป่า
ไม่ต่อเนื่อง
ใช่
ก็ฝ่าว traveling นะครับเพราะฉะนั้นอ่ะไม่เป็นไรเรียนรู้ไว้แล้วไปเลือกใช้ให้เหมาะสม
ใช่ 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 ใช่
นะครับที่สำคัญ ต้องฝึกซ้อม
ที่ไหนดีครับพี่เอก
สนามบาส
บิบโล
รองเท้าบาสอ่ะ
ถอยมาสามเก้าครับทุกคนครับหนึ่งสองสามยกขาครับนี่ครับดีล็อกสตอร์ครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหน้องลุงน้องลุงน้องลุงโอเค
เอาผิดด้าน
อยากให้พี่เฟิร์นมาสอนอะไรอีก
คอมเมนต์บอกกัน
คอมเมนต์มาเยอะๆนะครับกด
นะครับ
Subscribe
หรืออยากให้มายืนยิ้มเฉยๆ
ก็กดมา
ก็บอกมา
หรืออยากจะให้เราสองคนออกจากเฟรม
ไปเลยดีกว่า
ไปเลยดีกว่านะโอเค
กด Subscribe พวกเราด้วยครับเอก
อัน
Channel
ปัดปดี
สวัสดีครั
ไปเร็ว
บบายพอกินข้าว
ศูนย์เห็นไหม
หนึ่งไม่ใช่ละ